พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ไปรู้คนอื่นดีคนนั้นไม่ดีคนนี้พูดไม่ดี คนนั้นทำไม่ดีคนนี้ทำไม่ดีแต่ตัวเป็นอย่างไร การเจริญกรรมฐานต้องการจะรู้ตัวเอง ไม่ต้องไปดูคนอื่นเขา จึงต้องกำหนดว่าเห็นหนอเห็นด้วยปัญญาต้องดูตัวเรารู้หนอที่ลิ้นปีนั่น รู้หนอ เรามีอะไรบ้าง มีอะไรขัดข้องทางเทคนิคในชีวิตเราบ้าง ต้องดูตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปดูคนอื่นเอาที่จะมาสังเกตการมาหลายสิบปีแล้ว ยังไม่มีใครจะแก้ปัญหาชีวิตเลย
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง